ครับ สวัสดีครับ เพชรมณีกับปราบศึก
ครับ
คู่นี้ไม่เคยใช้บริการกันนะ
ครับผม
<coughs> เพชรมณีก่อน ก็เรานี่ก็เหมือนผู้มาเยือนเลยนะ
ครับผม
ก็วันนี้นี่เดินทางมาจากภาคอีสาน
ครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ครับผม
ยังไงบ้างเจอปราบศึกไม่เคยเจอกัน
ครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับก็เต็มที่ครับ
เรานี่ดุดัน
ครับผม
เรานี่ก็ ดีกรีก็อันดับ3อ่ะ
ครับผม
เขานี่รองแชมป์
ครับ
แต่คนละปีกัน
ครับผม
ไม่เคยเจอกันเลยเชื่อนะ
ครับ
อยู่ในศึกในสายเดียวกันหรือว่าเราใหญ่ขึ้นมา
ผมใหญ่ขึ้นมา
เราใหญ่ขึ้นมานะ
ครับผม
ยังไงบ้างเจอมวยสไตล์ฝีมืออย่างปราบศึกเนี่ย
ก็ดูศึกษาเกมการชกเขาอยู่ครับ ก็แก้เกมมาแล้ว
ก็แก้เกมมาแล้วนะ
ครับผม
140
ครับ
น้ำหนักนี้ใหญ่เล็กไปหรือเปล่า
พอดีครับก็ต่อยหนักนี้ตลอด
น้ำหนักนี้ตลอดนะ
ครับผม
อ่ะวันนี้เราในฐานะผู้มาเยือนฝากพี่น้อง แล้วก็แฟนคลับค่ายมวยเราหน่อย
ครับก็เป็นครับ FC ทุกคนนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจครับผมเต็มที่ครับเย็นนี้ครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับผม
คิดว่าจะมาแจ้งเกิดได้ไหม
ต้องเกิดครับไฟนี้ครับ
สถิติสองไฟต์ยังไงบ้าง
ก็แพ้คะแนนก้องไกลแล้วก็เพชรธงชัยครับ
ปล่อย140นี่กี่กิโล
ก็ผมปล่อย70 โลครับ
ก็วันนี้ต้องเกิดนะ
ครับผม
อ่ะมาทางฝั่งเจ้าบ้านเหมือนกัน นี่ก็นักชกจากจังหวัดตรัง ปราบศึกศรีโอปอ
ครับ
ยังไงบ้างเจอมวย สไตล์ดุดันอย่างกับเพชรมณีเนี่ย
ครับก็ ฝึกซ้อมมา แก้เกมมาดี
แก้เกมมาแล้วนะก็เตรียมมาแล้ว
ครับ
140เราปล่อยกิโลอ่ะ
ปล่อย66ครับ
ไฟนี้ซ้อมอยู่ที่จังหวัดตรัง
ตรังครับ
มีคู่ปล้ำคู่ซ้อม
ก็มีพี่ๆที่ยิมช่วย
เป็นที่ยิมนะ
ปั้มช่วยซ้อมครับ
140นี่เล็กใหญ่ไปหรือว่าน้ำหนักนี้ต่อยประจำอยู่แล้ว
ก็ ใหญ่
ใหญ่ไป
ครับ
ปกติชอบน้ำหนักไหน
136 37
อ๋อน้ำหนักนี้ดูใหญ่ไปแต่ก็ไม่มีปัญหานะวันนี้
ครับ
ก็มีวิธีที่จะมาเจอกับเพชรมณีอยู่แล้ว
ครับ
เป็นคนจังหวัดตรัง
จังหวัดตรัง
ฝากพี่น้องเป็นภาษาบ้านเราหน่อยเอา
ครับผมก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ปราบศึกด้วยครับทำให้เต็มที่ครับพี่น้องชาวใต้ครับ
คิดว่ามาแจ้งเกิดได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้ครับคิดว่ามาแจ้งเกิดได้ครับขอบคุณน้องทั้งคู่ครับตอนเย็นเดี๋ยวรอลุ้นกันขอบคุณครับ